ครับสวัสดีแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม มีพี่หนุ่มอยู่บ้านค่ายนะท่านผู้ชมครับ เรามาดูบ้านค่ายนะความพร้อมนะฮะ ดูการจราจรนะฮะทีนี้กวดขันวินัยการจราจรนะฮะท่านผู้ชม ของสภ.บ้านค่าย จังหวัดชัยภูมินะ อากาศร้อนอากาศร้อน พี่ตากล้องไหนกล้องมีไหม กล้องอยู่ไหนกล้อง กล้องมันอันนี้ไม่เห็นกล้องนะกล้องไม่มีกล้อง อะไรพิชิตเหรอ ร้อยตำรวจเอกพิชิต ร้อยตำรวจเอกพิชิต โอ้ร้อนมากเลย ร้อยตำรวจเอกพิชิตนะฮะ นี่ไม่เห็นกล้องนะฮะ นายนะฮะกล้องไม่มีนะฮะขอทางนาย ไม่พร้อมจะตั้งนะฮะเรามาดูนะฮะวิธีการนำเสนออ้าวเก็บกลวยซะแล้ว อ้าวนั้นพิชิตอันนี้ทีละ พันตำรวจตรีธีระพิชิต ครับวันนี้พี่หนุ่มอยู่บ้านค่ายฮะจังหวัดชัยภูมินะครับท่านผู้ชมครับ บ้านค่ายจังหวัดชัยภูมิ ครับผมร้อน ร้อนมากร้อนมาก
ร้อนมากครับพี่
ร้อนนะ
ครับร้อนมากเลยพี่
ไอ้กล้องเครื่องเราครบเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับพี่มี
ไอ้กล้องไอ้ body camera ดูครับว่าผบ.ตร.ท่านไหนนะระวังระวัง
เชิญครับพี่ เดี๋ยวหาว่านั่ง
ถ้า
พี่มากี่คนอ่ะ
มาคนเดียวมาธุระมา ดีเพราะว่ากล้อง body camera นี่ไม่มีไม่พร้อมจะตั้งนะ สวัสดีครับ
พี่ใหญ่มาเยี่ยมพี่ใหญ่มาเยี่ยม
ไม่เคยเจอกันอยู่
เป็นไงบ้าง
เป็นไงครับสบายดีครับ
สบายดี
อ๋อสบายดีครับ
ตรวจอะไรบ้างวันนี้
ตรวจทุกอย่างเลย
ตรวจทุกอย่าง
กวดขันวินัยจราจรแล้วก็
ไอ้กล้องเครื่องลูกน้องเราไม่เห็นมีนะเนี่ยนะผู้รอง
ครับเลิกแล้วนะครับเลิกเที่ยง
ไอ้กล้อง body camera เวลาเขาปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งนะโอเค
อ๋อ พอดีเอาตัวนี้ได้โอเคขอบคุณมาก
นะ อันนี้มันเราไม่พร้อมจะตั้ง
ครับ ได้
นะอย่างเงี้ย
โอเค
เนี่ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
ต้องอย่างนี้นะเมื่อกี้นายมันก็ไม่เห็นนะสองนายก็ไม่เห็นนะ
โอเค
มีสองนายสามนายไม่เห็นนะ
แต่กล้องของเรามีตัวใหญ่อยู่
ไม่ เราต้องพร้อมนะครับ
ไม่เป็นไรของเรามีตัวใหญ่อยู่เรามีมอนิเตอร์อยู่
ไม่ใช่ ตัวใหญ่อีกต่างหากผมเคยเห็นละไอ้ตัวใหญ่ที่ผู้กองเคยนำเสนอ
โอเค โอ้ที่เคยไปดู
เคยเห็นละแต่ว่ากล้อง body camera เนี่ย มันต้องพร้อม
ได้
ใช่ไหมฮะ อันนี้นี่พี่หนุ่มไม่เห็นสามนายนะเมื่อกี้นี่นะ
ได้
ผู้กองก็ปรับเปลี่ยน
ได้
นะแก้ไข
เดี๋ยว จัดการให้
ได้นะแก้ไข อันนี้ออกไปสั่ง
ยังไงสบายดี
ทีมงาน
สบายดี ครับไม่ได้
พักพวกกันไปกี่คนเนี่ย
มาคนเดียวมาคนเดียว
โอเค
ไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไร
ต้อง พร้อมอย่างเงี้ยเนี่ยต้องอย่างเงี้ย
นี่ของแท้
ของแท้นะ
ตำรวจดีเด่นได้ไปประกาศ
ต้องอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผบ.ตร.ท่านดูอยู่ เดี๋ยวท่านจะพิโรธเอา
ได้โอ้ย
มันจะยากอยู่แหละ
เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีคนมากระตุ้นให้เรารู้ว่าข้อมูลได้
ไอ้กล้องตัวนี้ใช้ได้ไหมข้างในเหมือนเดิมใช่ไหม
ได้หมดเลยไปดู
เหมือนเดิมไป
ไปดูที่ป่ะ ครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมมาดูดิ
เหมือนเดิม
กล้องเครื่องเตรียมที่เรียบร้อยนะสามนายไม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เคยพี่หนุ่มเคยนำเสนอครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นมานะฮะ
ดูกล้องเรา
เนี่ยกล้องนะฮะตัวนี้กล้อง มีโดนข้อหาอะไรเนี่ย
โอ้ของผมแบกตู้มา
แบกตู้เป็นไรอะแบกตู้
ยื่น เราขยายเฉย
ก็รับไปสั่งไป
นี่กล้อง
นี่นะนี่ข้างในนะฮะนี่หนุ่มเคยนำเสนอไปครั้งแล้วนะฮะตรงนี้นายก็เห็นด้วย
มอนิเตอร์
นะฮะอันนี้เห็นกล้อง
นี่มาอันนี้นะ
สุดยอดนะฮะอันนี้บันทึกไว้กี่วัน
อันนี้30 วันมั้งใช่ไหม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ต้องอย่างนี้เด็
ตอนนี้ขยายเฉยเนี่ยมีประมาณ8กล้อง
นี่เห็นไหมเนี่ยต้องอย่างนี้ ออกไปสั่งให้น้องเข้าไป ปรับเป็นที่ไหนไป
ทีมงาน
ใครว่ากล่าวก็ว่ากล่าวไป พี่ๆน้องๆเราทั้งนั้นแหละ
พักพวกกัน โอเค
ของผมเอามาเลยของผมอ่ะ
แบบที่พี่นายไป
คนไหนสมัครใจปรับก็ปรับ
ปรับก็ปรับ
เป็นวินัยตามพรบ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละเจ้า เห็นพี่นายก็เอาไปถ้าพร้อมใจสแกนนี่ตัวนี้แหละนี่สแกนได้เลยนี่อะไรนะ
ใช่ เครื่องออกไปถ่ายอิเล็กทรอนิกส์
ต้อง อิเล็กทรอนิกส์
นี่นะท่านผู้ชมครับดูนะฮะเนี่ยฮะ ถ้าคนไหนพร้อมจ่ายนะฮะ
นี่เขาเรียกใบเสร็จ
นี่เครื่องนี้
เครื่องออกไปถ่ายอิเล็กทรอนิกส์
โชว์หน่อย แป๊บนึงนะ
ได้
นี่ฮะเครื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมครับหลายคนจะไม่เห็นนะฮะจะไม่เห็นนะครับคนไหนที่พร้อมจ่ายนะฮะสแกนได้เลยตัวนี้จะขึ้นสำนักงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย
ใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงาน
ออกไปเสร็จได้ทันทีเลยนะฮะแต่ใครยังไม่มีเงินมาชำระ
ก็เอาไปสั่งไว้
ยังไม่พร้อมก็ไปสั่งก็แนบเอกสารการแบบเป็นพินัยไป
นี่โดนอะไรนี่
เนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรนี่
ต้องอย่างนี้ฮะกล้องนะฮะนี่อันนี้ห้องทำงานนะฮะห้องทำงานให้ดูกันชัดๆเลย
เมตร ห้องมอนิเตอร์
นี่นะฮะ
ก็เกิน 4 เมตร
กล้อง เห็นหมดนะฮะ
มัน5 เมตรกว่า
เห็นหมด
ว่าระบาด
ข้างนอกข้างในเห็นหมด
5เมตร 20 มันติดตารางไว้เลย
บันทึกไว้ 30 วัน
มันเกือบ5 เมตรนะครับ
บันทึกไว้30วัน นี่ก็ข้อหาอะไรพี่ดาบเนี่ย
ไม่มีคืนแล้วเนาะโอเคเรียบร้อยครับผม
นั่นไปโอเคเข้าระบบ
เข้าระบบ ปรับเสร็จก็เข้าระบบเลย
นี่แหละปรับเข้าระบบไปเลย นี่แหละนี่ให้ดูทีหนึ่งนี่นะ
โอเค
บางคนเขาไม่เห็นไงเนี่ยกล้องตัวนี้เครื่องมือตัวนี้
ครับ
พอสแกนปุ๊บมันจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติทันทีนะฮะ ถ้าใครไม่พร้อมจ่ายเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะออกใบสั่งไป
ของน้องจะเอาไปสั่งเนาะ
แล้วก็แนบเอกสารการตัดสินวินัย
โอเคเดินนะ
ครับ
นั่งนี้น้องนั่งตรงนี้
ไว้หนุ่ม
นั่งนี้นั่งนี้
โอเค
เนี่ยเห็นไหม
งานไม่เป็นไรเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้เรา
สุดยอดสุดยอด
มันเก่งคอก็บอกให้นะแบบเปิดเจอครับ
มันต้องอย่างนี้
สิทธิโรจน์ทะเบียน
นี่เห็นไหมนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วฮะเดี๋ยวแล้วพี่ตาก็จิ้มให้ดูนะฮะ
8188882
มันมีในระบบ
882 ใช่ไหม
เนี่ยฮะนี่ฮะมี
8 3 ตัวแล้วก็ 2ครับ
8881
ดูวิธีขั้นตอนทำงานเอากันชัดๆ
81แล้วก็
แพ้
8 3ตัวแล้วก็ 2
ของเราสกรีนทุกระบบ
เนี่ย
แล้วก็ 2สมุทรสาครครับ
8882จังหวัด
เนี่ยเห็นไหมฮะเดี๋ยวดูขั้นตอนนะที่ดาบทำงานดูนะฮะดูกันชัดๆหลายคนจะไม่เห็นมุมภาพนี้นะฮะ
อันนี้ก็จะไปเบิกเท่าแก่แล้ว
ถ้าแกเขาว่ากันไป
รถเป็นชื่อบริษัทอินเตอร์โลจิสเนาะ
ครับ
น่ะเห็นไหมขึ้นมาเลยฮะเห็นไหม เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยฮะพิมพ์ขึ้นมา
ก็ พี่หนุ่มนนรถมันตกสูง ข้อหาครับ
1
อ๋อนี่เหรอ
นั่น
อ๋อ
5 เมตรกว่า
โอเค
0 3 0
<coughs> เขาบรรทุกไปเกินเท่าไหร่
บรรทุกสูงไม่เกินประมาณให้4 เมตรครับ
4 เมตร
เกิน4 เมตรขึ้นไปถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
อะไรนะ
4 เมตรครับ
ให้4 เมตรถ้าเกิน4 เมตร
ครับผมครับไม่เกิน4 เมตรถ้าเกิน4 เมตรขึ้นไปก็ผิดกฎหมาย
ไม่เกิน เราใช้ตัวไหนวัดที่ดูเนี่ยมันมีตัววัดอยู่
มันมีตัววัดอยู่ครับ มีตัววัดถูกต้องครับ
อ๋ อชัดเจนโอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวให้พี่หลามเขาดูนี่ก่อนโชว์นี่ก่อนแป๊บนึง
ไปไหนครับ เดินเลยจ้าเดินเลยขึ้นไปเดินขึ้นไปนะ ตรงไปแล้วจะอยู่ด้านซ้ายมือ
ตอนนี้เป็นหนุ่มอยู่บ้านค่ายนะครับท่านผู้ชมครับพี่หนุ่มบ้านค่ายครับมานำเสนอการทำงานนะครับขั้นตอนวิธีทำงาน ของเจ้าหน้าที่นะครับสภ.บ้านค่ายนะครับจังหวัดชัยภูมินะฮะนี่ดูขั้นตอนนี้เหลืองๆนะครับเครื่องนี้คือสามารถสแกนปุ๊บได้ขึ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะฮะ
อันนี้น้องเขาไม่พร้อมจะเอาไปให้ทางบริษัท
ครับ ใช่เป็นบริษัท
โอเค
นี่ฮะมันจะปริ้นออกมาแป๊บอย่างเงี้ยนั่นแน่เรียบร้อย
โอเคครับ ครับผม
โอเคขอบคุณที่หลับเดี๋ยวไปดูรถหน่อย
ครับ
น้องไปดูรถดิ
ครับผม
คันไหน
คันนี้เลยครับ
สูงเกินใช่ไหม เกินสูงใช่ไหมสูงใช่ไหมตรงนี้
โอ้กว้างครับ
ไม่
กว้าง
ใช่อันนี้กว้าง
กว้างครับ
ตัวนี้นะ
ตัวรถ
กว้างกว้าง
กว้างไม่เกินเท่าไหร่
ไม่ให้เกินตัวรถ
ไม่เกินตัวรถ
ไม่เกินตัวรถไม่เกินตัวรถ
ไม่เกินตัวรถ
ใช่ถ้าเกินก็ต้องติดธงสัญญาณสีแดง
ต้องแนบ
ใช่
รถต้องแนบอย่างนี้
ใช่
อย่างนี้
ถ้ามันยื่นมามันจะไปเบียดรถคนอื่นครับ
อ๋อถ้ายื่นมาก็ต้องติดธงสีแดง
สีแดงสัญญาณธงสีแดง
แล้วข้างหลังล่ะยื่นเท่าไหร่
ข้างหลังถ้าไม่เกิน2.50 เมตรก็ให้ติด
ให้ติดธงแดง
2.50 เมตรติดเลย ธงแดง
ไม่เกิน2.50 เมตร เรา
ถ้ายื่นออกนอกตัวรถอ่ะติดธงแดง
ติดธงแดง
2.50 เมตรก็ผิดกฎหมายเลยเกินกฎหมายกำหนด
อ๋อ
มีสองอย่างนะ
ชัดเจน
ยื่นไม่ติดธงแล้วก็ยื่นเกินกฎหมายกำหนด ข้างหน้าก็เกินหม้อน้ำ ห้ามยื่นเกินหม้อน้ำข้างหน้า
อะไรก็
ไม่กรณีบรรทุกยื่นอ่ะ
อ๋อยื่นมาอย่างนี้
ข้างหน้าห้ามเกิน
อ๋อห้ามเกิน หม้อน้ำในกันชนไม่ได้
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่นิดหน่อยอารมณ์รวย
เพราะว่าเวลาเราเลี้ยวมันจะกะยาก
อันนี้สูงยังไงนะ อันนี้สวย
สูงกฎหมายเขาให้ไม่เกิน4 เมตรตอนนี้มัน5 เมตรกว่า
อันนี้ 5 เมตรใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่ได้ไม่ถึง5 เมตร 20ถ้า5 เมตร 20มันจะติดสะพานลอย
โอ้
คือป้องกันอุบัติเหตุ
ไม่เกิน4 เมตรถ้าเกิน4 เมตรไปก็คือ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็
ก็ผิดกฎหมายแหละเพราะว่ามันป้องกันอุบัติเหตุสูงเกินก็ไปบนสะพานลอยอ่ะ
ใช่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 
บางหมู่บ้านเข้าไม่ได้เลยฮะ
ใช่เข้าไม่ได้ติดนี่เนี่ยเข้าโรงพักไม่ได้เลยสายไฟขาดหมด
โอ้ไม่ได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 ้ ไม่ได้ โอ้เรียบร้อยครับโอ้โอ้
อันนี้มันตก
อันนี้
5 เมตรเศษกับ6 เมตรอ่ะครับ
อ๋อความรู้ในความรู้
ได้พี่ได้
ใช่ครับ
ไม่เกิน4 เมตร
ไม่เกิน4 เมตร
ไม่เกิน4 เมตรอ๋อ
รถใหญ่รถเล็กอะ3 เมตร
เดี๋ยวดูน้องๆเลยนะเมื่อกี้3 นายนะกล้อง body นะผู้กองนะ
ได้ โอ้สุดยอดขอบคุณมากที่แนะนำ
กล้อง body camera นะเดี๋ยวท่านผบ.ตร.คนใหม่พี่โรจน์เอา
ได้
นะมันจะยุ่งวุ่นวาย
ใช่
นะ
ไม่มีปัญหา
วุ่นวาย
ของเรา
เอาเลิกเลยเหรอเนี่ย
เลิกแล้วมันเลิกเที่ยงพอดีมันติดเคสตรงเนี้ยเพราะว่าเราถ้าเก็บของปุ๊บแล้วรถเขามาชนมันอันตรายเราต้องตั้งไว้เขาเห็นสัญญาณว่า
เลิกเที่ยง อ๋อ โอเค โอเค ดีดีดี ครับไอ้ดีฮะสนับสนุนนะฮะมันต้องมีด่านนะต้องมีต้องถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่แต่ต้องถูก
เอาระเบียบตามคำสั่งผบ.ตร.เขาบอกเพราะว่ามันยุ่งยากบอกผบ.ตร.ว่ายุ่งยากที่ผายว่างั้น
ต้องตามระเบียบ
คำสั่งออกมายุ่งยาก
ใช่
ผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติไม่ได้ว่างั้นเขาแจ้งไปเลย
ครับ
ทำรายงานไปนะ
โอเค
ถ้าทำได้เราก็ทำ
แล้วเอารถ อะไรมา
โอ้นู่นจอดอยู่นู่น ไปของรถเตี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวไม่ได้กินเตี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้โอเคผู้กองขอบคุณมาก
โอ เคครับโอเค
นะสามนายฝากด้วย
โอเคเดินทางปลอดภัย
นะโอเคกล้องให้เรียบร้อย
ได้
ครับ
โอเคทีมงานเรา
ร้อนครับท่านผู้ชม อันนี้บ้านค่ายนะบ้านค่ายจังหวัดชัยภูมิ วันนี้พี่หนุ่มมาทำธุระเนี่ยนะ บ้านค่าย โอ้ย สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน นะเหมือนชัดเจนนะฮะ ทำอะไรทำให้ถูกต้องนะเมื่อกี้3 นายนะฮะไม่มีกล้อง body camera 3 นาย เมื่อกี้ไม่มีกล้อง ข้ามถนนข้ามถนนข้ามถนน ร้อน ร้อนนะครับร้อนมาก ไม่ไหว โอ้ พี่หนุ่มร้อนพี่หนุ่มร้อนนะ โอ้ตาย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  นี่บ้านค่ายนะฮะบ้านค่ายจังหวัดชัยภูมิ เมื่อกี้3 นายนะฮะไม่มีกล้อง body camera นะฮะบอกผู้กองไปแล้วล่ะแจ้งผู้กองไปแล้วนะฮะ คราวหน้าอีกก็ว่ากันไป นะ คราวหน้าก็ว่ากันไปนะฮะทีนี้ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนะฮะไหนมัน ปฏิบัติไม่ถูกต้องนะฮะเราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามระเบียบคำสั่งของตล.เขานะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ สั้นๆ ได้ ความรู้ได้เนื้อหาได้สาระขอบคุณครับสวัสดีครับ